อแมนด้าค่ะ
เออ
โอ้โหอแมนด้าน่ารักกูชอบผู้หญิงแบบนี้
อเมนด้า ชอบใช่ไหม
เออผู้หญิงอย่างเงี้ยมีครบเลย
มีอะไรบ้างคะ
มีเนื้อมีนมมีไข่ด้วย
เว้ย
เฮ้ย
ชอบน่ารัก
เออ
ทำไมอ่ะ
ทะลึงนี่ไอ้อัน
คนที่ไหน
ว่าแต่มากับใคร
มากับเพื่อนค่ะ
อ๋อมากับเพื่อนใช่ไหมมีเพื่อนด้วยเหรอ
มีค่ะ
เออไปตามเพื่อนมา
รอแป๊บ
เฮ้ย
มึง
พี่
เอา
มีเพื่อนด้วยเหรอ
ไปรับ
เจอใครอ่ะ
เฮียอันเฮียอันเฮียอันกับเฮียบอล
อุ๊ยตายแล้ว เขาเรียกฉันเหรอ
ใช่ลองไปให้เขาเลือกดูซิ
เดี๋ยวมานะ
เอางี้
เต่าใครเรียกเต่าคะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครเรียก
อ้าวไอ้ตุย เมื่อวานยังเตะตะกร้อกูเลย
เฮ้ย
ไอ้ตุยไอ้ตุย
ไอ้ตุ้ยไหนมึงเล่า
ไอ้ตุ๋ยใครอ่ะ
ไอ้ตุย ไอ้ตุยนครปฐมเนี่ย
<laughs> พูดถึงใครไอ้สัส
เอ๊ะ
ไอ้ไอ้คุณสง่า
ไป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 เชิญเชิญเชิญเข้าไปข้างในได้
อ๋อไปไป คนนี้ใช้ได้สวยดี
เออจะได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมานี่ดิ
ถามพี่พี่
มึงมากันสองคนเหรอ
มากันสามค่ะ
มากันสามคนเอาแล้วเพื่อนไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง เฮ้ย
เดี๋ยวมีเพื่อนมาอีกคนคือตัวท็อปเลยค่ะ
โอ้โหแค่สองคนนี้ก็สวยแล้ว
ใช่แล้วพี่
กูว่าเพื่อนในแจมแน่
เฮ้ยคนที่สามฉันขอรวบเลยแล้วกัน
บาก บากไว้มาเว้ย
กำลังพาน้องไปรับงานอยู่โอมาแล้วครับ
ได้เลยพี่
เธอ
เดี๋ยวแบ่งคนละคน
ทีหลังเล่นกันนานๆหน่อยเซ่
ทำไมอ่ะ
พิการไปแล้ว
ไม่ใช่มันตึง
เหรอ
แล้วมึงเอามือซุกอะไรไว้อีกอันหนึ่งเนี่ย
เลวมากนะ
ใครเขาอยากเจอฉันน่ะ
คนดูอยากเจอใช่
จัดการ
ไหนไหนใครจะขึ้นเฝ้าพระปู่มินทาเชิญเลย
อันนี้ แต่งคอสเพย์เลยค่ะ
เฮ้ยคอสเพลย์เลยเหรอ
เออ
ตัวนี้ตัวนี้สามพันสี่นะคะ
สไปเดอร์
สามพันสี่
ค่าชุดค่าชุดจะสามพันสี่แต่ตัวน่ะเอาไปฟรี
เออ
อีกคนนี้
ฮะ
คนข้างในเขามองอะไรกูนักนะ
เนี่ยเขาก็มองไอ้เนี่ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ชอบว่ะ
ก็ยัดมาท่าตุงเจ้
ชอบชอบ แม่เป็นไงดูหุ่นเป็นไง
เออ ตูดเป็นมัดเลยขอตีหน่อยสิ เฮ้
โอ้โห
ย
พี่บอลนี่สาดิตลอดเลยฮะ
พี่มีมีแส้มีเทียนไหมคะ
แม่ชอบหุ่น
ไอ้นี่โก
เกินไปแล้วแม่หุ่นอย่างนี้พี่ชอบจังเลยหันหน้ามาคุยกันสิ
เออ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
ขอได้ชาปิดเมืองเลยพระเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
สัตว์ประหลาดบุก
ฮะ
สัตว์ประหลาดอะไรรูปร่างจะมาเลวมันกูล่ะ
เฮ้ย
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เอาเลยพี่หนูจับตัวมันไว้แล้ว
ฉันน่ะเหรอ
เฮ้ยมึงพกอะไรมาวะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้ไอ้ข้างในเขายัดอะไรให้ค่ะ จำใจค่ะ
เฮ้ย โอ้โหสวยสวยสวยชอบ
มึงมาจากติ๊กต็อก
เดินดีๆเดิน
ชื่ออะไรชื่ออะไร
หนูเหรอ
อ่า
เขาชื่ออะไรกันบ้างล่ะ
เขาชื่ออะไรเอ้ยชื่อชื่ออะไรนะ
อแมนด้า
อแมนด้าแล้วเธอชื่ออะไรจ๊ะ
อโกด้าก็ได้
โอ้โห
นึกไม่ออก
จองโรงแรม
มึงนี่น่าเป็นอีกัวน่ามึงอะ
ขอเดี๋ยวเข้าไปได้ไหมคะ
สวยสวย ฮะ อ่ะเฮอเข้าไปได้เป็นเด็กดิ้งเหรอเนี่ย
เด็กดิ้งฮะ
เด็กดิ้งถามจริงมีใครขึ้นมึงบ้างไหมสภาพอย่างมึงเนี่ย
โถ พี่ก็พูดไป
ทำไมอะ
เมื่อคืนมันหมาดเลย
เฮ้ย
ไปกับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มา
ตำรวจเนี่ยนะ
ไปนอนด้วยกันมาแล้ว
ไปนอนที่ไหนวะน่ะ
ก็ตำรวจนอนข้างนอกหนูนอนในคุก นอนด้วยกัน
ข้อหาอะไรวะ
ไอ้น่ะเขาโดนจับแล้ว
โดนจับไปเซ่
เออ แล้วมึงโดนจับข้อหาอะไรอะ
อมของหลวง อมตังพี่
โอ้โห
นี่อย่ามาว่าหนูนะอิงฟ้ายังไม่กล้ารวมงานกับหนูเลย
ไปไปไป อ้าวทำไมอ่ะ
ก็หนูชวนเขาไปงานล้างป่าช้าน่ะ
แม่
โอ้
พี่เนี่ยนัดอะไรไว้ลืมหมด
ขอเดชะฝ่าบาทบัดเดี๋ยวนี้นางข้าหลวงมาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ถวายพระโคมไปคะ
มาแล้วเหรอ